นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งงามๆ เขาเจ้ามาเก็บเอาเห็ด เขาเจ้าถอนเห็ดอันเป็นฮูจงโปงเจงเปงอยู่พี่น้อง นี่ค่ะดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งทางพี้ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง กองไว้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ มาเอาพี้ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า อุ้ย สองดอกค่ะพี่น้อง บ่แม่นดอกเดียวเด้ อุ้ยตาย เขาเจ้าหาเห็ดอยู่ฝั่งพุ้นค่ะ อุ้ย ทางพี้ก็มีอีกค่ะพี่น้อง ทางพี้ก็มีอีก พี่น้อง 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 แต่ดอกงามๆ แต่ดอกงามๆ อ้าย แต่อ่อนซ้อนเนาะ เดี๋ยวพึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแนวหนีบใส่มือก่อน โอ้ย พี่น้องจ๋า สมางามคักแท้ เอ้ย พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง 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 ไปต่อจ้า พี่น้องเบิ่งซอยกันแหน่ค่ะพี่น้องเบิ่ง เอ้ย แต่มันงามคัก พี้ค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง พี้ค่ะ โอ้ตาย อยู่ไกลโพดเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งแหน่ ยกมือแผ่แว่อยู่ เอ้ย เต็มถุงพายแล้วค่ะพี่น้อง สิได้ออกไปถ่าสามีอยู่หนทางล่ะค่ะพี่น้อง เต็มถุงพาย ย่างไปกะสิมุ่นกันแล้วล่ะ เดี๋ยวกันเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวออกไปหนทางน่ะ ยาวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปต่อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาสวยเนาะค่ะ เขาเจ้าก็มาเอาไปเบิดนำแน่ ข้างๆ ทางเนาะค่ะ ที่พ้อไว้เนาะค่ะเนาะ ดอกนี้ก็บ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง ได้ดอกเดียวค่ะ ไปต่อจ้าพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเขาเจ้าเหยียบจ้ะพี่น้อง <laughs> เขาเจ้าเหยียบ เขาเจ้าบ่ฮู้เมื่อบ่เขาเจ้าเหยียบเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ แต่ว่ายาวเห็นอยู่ดอกหนึ่งค่ะ เห็นอยู่ดอกหนึ่ง เขาเจ้าเหยียบเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่ามัน เขาเจ้าบ่ฮู้จักว่าเขาเจ้าเหยียบบ่ <laughs> นี่ค่ะ งามค่ะพี่น้อง ดอกนี้งามงาม ไปต่อจ้า นี่จ้าพี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็สิเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อย่าว่าเย้าเด้อ ดอกนี้ก็สิจ่งไว้ค่ะนี่ จ่งไว้ อันหม่องจั่งซี้มันเคยออกเด้ค่ะพี่น้อง เคยออกหลายเด้ จั่งซี้ ไปต่อจ้า นี่จ้าพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง โอ้ย ดอกหนึ่งจ้า อุ้ย งาม ไปต่อจ้า นี่จ้าพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า อันมันอยู่ใกล้ๆ กันบ่เหลียวเห็นค่ะพี่น้อง บัดใดแท้เพิ่นอยู่ใกล้ๆ กันเนาะค่ะ บ่เหลียวเห็นค่ะ สีมันคือใบไม้เนาะค่ะเนาะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งค่ะ มีแต่ดอกงามๆ ตะปูตะปิค่ะ เขาเจ้ามาเก็บเอาไปแล้ว เขาเจ้าบ่เหลียวเห็นค่ะ มันพ่นขึ้นมาใหม่ค่ะพี่น้อง ไปต่อจ้า นี่จ้าพี่น้อง สองดอกจ้าพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่ง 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 สองดอก นี่ค่ะดอกหนึ่ง เห็นบ่ค่ะ อุ้ย งามคักค่ะพี่น้อง เบิ่ง เฮ้ย โอ้ย คือจั่งสิงอยาวแท้เนาะ เฮ้ย งามค่ะพี่น้อง เบิ่ง งามงาม ไปจ้ะพี่น้องจ้า ไปต่อจ้ะ งามคักงามแน่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งแน่ค่ะ ตาอ่อนซ้อนคัก ต่อจ้า พี่น้อง มาเบิ่งนี่สองดอกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะดอกหนึ่ง ว้าย พุ้นน่ะพี่น้อง ขายาวลาดฟาด เอ้ย นางงามจักรวาล เอ้ย พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เป็นตาอ่อนซ้อนนำเนาะ เอ้ย อ่อนซ้อนหลายค่ะพี่น้อง คนเก็บก็แต่เป็นอ่อนซ้อนหลายค่ะพี่น้อง ไปต่อจ้า พี่น้องจ้า ไปต่อจ้า เฮ้ย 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 น้อง เบิ่งดอกนี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งดอกนี่ เอ้ย อยู่ผู้เดียวมากอกอยู่ เฮ้ย แต่มันงามคักงามแน่ตัวเนาะ เห็ดก็ได้ เออ ไปต่อจ้ะพี่น้อง แต่มันงามคักงามแน่อีหลีอีหลอค่ะพี่น้อง เจ้าเบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้อง แต่มันอ่อนซ้อนคัก เห็ดก็ได้ ต่อจ้า พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เพิ่นกำลังสิพ่นขึ้นมา เบิ่งค่ะพี่น้อง กำลังสิพ่นขึ้นมา เบิ่งค่ะพี่น้อง กำลังสิพ่นขึ้นมาค่ะพี่น้อง ดอกนี้ดอกหนึ่งจ้า สามดอกนำกัน โอ้ย มันยังน้อยๆ อยู่ เอาคือเก่าล่ะจ้า เอาจ้า <laughs> คลำหาก่อน เอ้ย สามดอกพอดีแกงแซ่บน้อยๆ นี่ค่ะ เอ้ย แต่มันเป็นตาอ่อนซ้อนคักเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย ไปต่อจ้ะพี่น้อง ไปต่อ ก็เป็นเห็ดเผิ้งขาลายค่ะพี่น้อง มื้อนี้เยาบ่เอาเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเอาไปเพิ่นกะหักเบิดเนาะค่ะ มื้อนั้นเยาเอาไปหักเบิดค่ะ เพราะว่าเห็ดเผิ้งหวานมันหนักเนาะค่ะเนาะ ทับบาดเดียวหัก ดอกก็ไปพอดอก ขาก็ไปพอขาค่ะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้เยาพ้ออันเห็ดเผิ้งเกาลัดหลายหลายค่ะพี่น้อง เยาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าคลิปมันสิยาวค่ะพี่น้อง ก็เลยเห็นเห็ดเผิ้งขาลายเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอยากถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดดอกหนึ่ง ลืมเอาถุงมือมานำค่ะพี่น้อง ถุงมือเก่าทั้งรถจักรยานก็เอาถิ่มถังขยะเบิด ป๊าด ดอกนี่พี่น้อง ปะโต ปะโต ว้าย มีอีกข้างหลังค่ะพี่น้อง ข้างหลังมีอีก มีอีก เอ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เอ้ย แต่มันงามคักเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ ตัดตีนให้พี่น้องเบิ่งกันนะ เพิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เสียบกล้อง ตัดตีนจ้ะพี่น้อง ว้า เบิ่งแน่ขาแม่ตันดีดีพี่น้องเบิ่ง หนามเสียบมือพี่น้องเบิ่ง ขอบ อุ้ย ตกใจเบิด ว่าแม่นอันตัวทาก งามคักค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ ตาอ่อนซ้อนคัก ไปต่อจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง นี่จ้า งามงาม มีสองดอกจ้าพี่น้อง พุ้นค่ะ เอ้ย อ่อนซ้อนเนาะค่ะเนาะ ว้าย ทางพี้มีสองดอกค่ะพี่น้อง บ่เหลียวเห็นเด้ค่ะ ว่างหั้น ทางพี้ค่ะ พาหมามาย่างค่ะพี่น้อง อุ้ย ตาย โอ้ย อันนี้อันกุจีกินแล้วค่ะ ดอกหนึ่ง พาหมามาย่างก็เลยมาเลาะเบิ่งเห็ดค่ะ แต่ว่าเอาถุงพายมานำค่ะพี่น้อง พาหมามาย่าง <laughs> เอาถุงพายมา แต่ว่าสามีพาย่างทางพุ้นค่ะ เดี๋ยวยาวกะมารอเก็บเห็ดถ่าซ้ำเพิ่นกลับมาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกลับมาเมือบัดทีนี้เนาะค่ะ ไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย บ่ได้มาทางพี้เนาะมื้อนั้นเนาะ มื้อเช้านี่เนาะ บ่ได้มาทางพี้ พาหมามาย่างทางพี้ก็เลยเข้ามา พี่น้องเบิ่ง มีแต่ดอกงามๆ ไคแน่แต่เอาถุงพายมานำ ขอบอยากเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง ให้สามีพาหมาไปย่างทางพุ้น แต่เพิ่นก็โทรศัพท์เอิ้นค่ะ เพิ่นมาฮอด ดอนนี่ ยาวเข้าดอนเดียวนี่ล่ะค่ะ ถ่าเขาเจ้า ถ่าสามีมา เบิ่งว่าดอนเดียวใส่ถุงพายสิได้จักเท่าใดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สี่ดอกแล้วค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ ค่ะ ตาอ่อนซ้อนนำบ่จ้า พี่น้องจ้า เดี๋ยวจะมาอ่อนซ้อนเห็ดแฮงแท้พี่น้องเบิ่งแหน่ เอ้ย ไปจ้าพี่น้อง ไปต่อจ้า พี่น้องค่ะ มาเกิดอยู่ดอกเดียวคอรอ ดอกเดียวบ่ ซ่อมเบิ่งอีกก่อน ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเฮ็ดเวลาค่ะพี่น้อง <laughs> ฟ้าวเร่งเวลาเจ้าของนี่นี่ เดี๋ยวเพิ่นโทรศัพท์มาสิได้ออกไปเลยค่ะ โอ้ย เบิดแล้วค่ะ มีดอกเดียวคอรออีหลีค่ะพี่น้อง ไปต่อจ้า ป๊าด พี่น้อง บานเบิด สะไคร้พาหมามาย่างทางพี้ซ้ำเมื่อวานนี่นะ เบิ่งพี่น้อง บ่แม่นมีอีกดอกเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เอาใส่ถุงพายบ่ได้ พี่น้อง มันดอกใหญ่ ขอดึงมาสะท้อนเนาะค่ะเนาะ ขอดึงมาสะท้อน ขอดึงมาสะท้อนค่ะ เอ้ย พี่น้อง ไปทางพี้ก็มี ดอกน้อยๆ มันคือบ่มีอีก พี่น้อง เอ้ย ขอดึงมาสะท้อน ขอดึงมาสะท้อนเนาะค่ะพี่น้อง เป็นตาอ่อนซ้อนคักมึงแหน่ สามดอก มีแต่ดอก อุ้ยตาย ตามกล้อง สามดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งตั้งแต่มือ พี่น้องเบิ่งแต่มือ มือยาวแหม มือน้อยๆ แหน่ เอ้ย อันพี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะ จ้าพี่น้อง โอ้ยตาย ตื่น พาหมามาย่างกะได้เจอแต่ดอกเฒ่าๆ บัดทีนี้พี่น้องเบิ่ง เป็นตาอ่อนซ้อนบ่ ตาอ่อนซ้อนบ่ พี่น้อง มีแต่ดอกห้าวอีหยังนี่จ้า พี่น้องพุ้นน่ะ เสียดายเด้ สะไคพาหมามาย่างพี้ซะเมื่อวานนี่ มึงแหน่ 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 พี่น้อง เป็นตาอ่อนซ้อนคักยังว่า เฒ่าถิ่มเบิดเนาะ เห็ดในกระเป๋าก็ได้หลายแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวต้องคอยเบิ่งตอนออกไปเนาะค่ะเนาะ ให้สามีโทรศัพท์เอิ้นก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปต่อจ้า พี่น้อง ลืมเปิดกล้อง นึกว่ามันเจ้าของเปิดกล้องเรียบร้อยแล้ว เอาเห็ดสองดอกก็ถ่ายให้เบิ่งอย่างดีค่ะพี่น้อง ถือกล้องโซ่อย่างดี โอ้ย พี่น้องขอโทษขออภัยหลาย เบิ่งเอาแต่รูปเอาเนี่ยนะเนาะค่ะเนาะ ไปต่อจ้า <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง เห็นฮอยตัดตีนนึกว่าเขาเจ้าเอาเบิดนี่จ้า ก็ยังยังอยู่ค่ะพี่น้อง เขาเจ้าบ่เห็นดอกซ้ำนี่ ดอกซ้ำนี่เขาเจ้าเอาดีๆ ได้อค่ะ รุ่นจังซี่ ไปต่อจ้า พี่น้องเบิ่งดอกนี่จ้า พี่น้องเบิ่งดอกนี้ ดอกนี้เอาซะก่อนเนาะค่ะ มันอยู่สูง พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง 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 เบิ่งจ้ะพี่น้องเบิ่ง นี่ จ่งไว้ซะก่อน อันนี้ก็สิจ่ง โอ้ย ฮอยเหยียบ โอ้ย เอาเบิดซะดอกค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ อันนี้ก็จะมันหยังทับ เอ้ย เอาได้บ่น้อ เอ้ย พุ้นน่ะค่ะ อันนี้แม่นบ่นี่ ผู้ยุอยู่นี่ บ่แม่นจ้ะพี่น้อง จ้ะ เสียงกวกกากกวกกาก เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้า พี่น้องเห็นใบผู้มู่ผู้ยู้ผู้ยู้นี่บ่ค่ะ ลุ้นกันว่ามันแม่นบ่แม่นนี่ คิดว่าแม่นเลย แม่นค่ะพี่น้องจ๋า แม่น แม่น แต่มันตาดีเนาะ ยาวนี่ ตาดีดี มีอีกบ่ล่ะ อันย่างเหยียบเข้าไปก็เลยสิเหยียบเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> มีอยู่ค่ะ แต่มันหังดอกน้อยค่ะพี่น้องนี่นะ ไปต่อจ้ะ ต่อจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้าพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง เอ้ย รุ่นนี้เลยอะ ร้านอาหารมัก เอ้ย รุ่นจังซี่ รุ่นร้านอาหารมักค่ะพี่น้อง ทั้งพี้อีกค่ะพี่น้อง เอาได้บ่น้อนี่ดอกนี่ โอ้ย บ่เอาค่ะพี่น้อง ดอกนี้บ่เอา จ่งไว้ค่ะ โอ้ย เอาสองดอกก็พอละพี่น้อง เอ้ย มีอีกบ่น้อ มีแค่สองดอกค่ะพี่น้อง ไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งงามๆ เขาเจ้ามาเก็บเอาเห็ด เขาเจ้าถอนเห็ดอันเป็นฮูจงโปงเจงเปงอยู่พี่น้อง นี่ค่ะดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งทั้งพี้ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง กองไว้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ มาเอาพี้ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า อุ้ย สองดอกค่ะพี่น้อง บ่แม่นดอกเดียวเด้ อุ้ยตาย เขาเจ้าหาเห็ดอยู่ฝั่งพุ้นค่ะ อุ้ย ทั้งพี้ก็มีอีกค่ะพี่น้อง ทั้งพี้ก็มีอีก พี่น้อง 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 แต่ดอกงามๆ แต่ดอกงามๆ อ้าย แต่อ่อนซ้อนเนาะ อย่าเพิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแนวหนีบใส่มือก่อน โอ้ย พี่น้องจ๋า สมางามคักแท้ เอ้ย พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง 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 ไปต่อจ้า นี่เอาได้บ่น้อพี่น้อง เอาได้ค่ะ พอดีงาม พอดีงาม อุ้ย งามคักค่ะพี่น้อง เห็ดแหม อ่อนซ้อนคักค่ะพี่น้อง ไปต่อจ้า จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งแต่มันงามคัก เอ้ย งามคักค่ะพี่น้องเอ้ย ดอกเห็ดแหม อ่อนซ้อนคักค่ะพี่น้อง เอ้ย แม่นบ่นี่ อันนี้ก็แม่นพี่น้อง นี่ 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 อันมอด มอดมันบังค่ะพี่น้อง เกือบมันเหย้าเหยียบตัว เอ้ย มีอีกบ่เนาะ คำหากันนะ บ่แม่นจ้ะ โอ้ย ไม้กะแทง อู้ ไปต่อจ้ะพี่น้อง ดอกสองดอกนี่งามคักค่ะ ต่อจ้า ไต่ <laughs> หลุด อุ้ย ดอกนี่งามค่ะ โอ้ย อึบ งัด เอา ยังมีอีกดอกหนึ่งสองดอกพ้นเพราะว่าตำมันล้มค่ะพี่น้อง โอ้ย พวกเนี่ย ตำมันล้มค่ะ <laughs> ไปต่อจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งก็อยู่นี่ค่ะ ดอกหนึ่งเนาะ ตำล้ม ไปต่อจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้ะพี่น้อง อึบ ดอกหนึ่งจ้า งามคักเนาะค่ะเนาะ เห็ดตาอ่อนซ้อน นี่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง อันนี้กุดจี่กินใกล้สิเบิดละจ้ะ เบิ่งทางพี้ค่ะ ทางพี้ก็เอาได้อยู่ค่ะ ดอกนี้เนาะ ใส่ล่ะ เหยียบซะ นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> อันนั้นเสี่ยงไว้ทางพุ้นเห็นบ่ค่ะ หญ้าผู้ยูผู้ยูเสี่ยงไว้ค่ะ นี่จ้าพี่น้อง สามดอกเนาะค่ะ ไปต่อจ้า ป๊าด พี่น้องมาเบิ่งดอกนี่ มันมาเกิดหลีอยู่พี้ ป๊าด อุ้ย ขาก็เอาบ่ได้พี่น้อง เจ้ามากินขามัน โอ้ย เสียดายเนาะ ย่างมาอยู่นำเมื่อวานบ่เห็น มันหัวตะพ่นก็บ่จัก โอ้ ไปต่อจ้ะพี่น้อง เสียดายแฮงอยู่เด้ ต่อจ้ะ พี่น้อง กล้องก็แต่ว่าได้ดอก กล้องก็ได้เนาะค่ะ ว่ามันเปิดได้แล้วก็ยังบ่ทันได้เปิดได้อยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ย พี่เบิ่งดอกพี้ก็ได้ค่ะพี่น้อง ดอกนี้บ่เห็นก็ได้นะคะ อึ๊บ เอ้ย พุ้นน่ะ ขายาวลาดฟาด พอปานนางงามจักรวาลเอาโลดพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด งามคักงามแน่เนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อจ้าพี่น้อง